ครับวันนี้ครับ The Survivor Thailand ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม สวัสดีครับ จากรายการ The Survivor Thailand ครับผม
ครับ เอ่อวันนี้เปิดไงบ้างครับ
จริงๆก็งานแถลงข่าวของเราวันนี้นะครับ ก็จริงๆก็อยากจะอ่าเปิดรายการให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอ่า SurvivalEntertainment ของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทใหม่นะครับที่มีความตั้งใจนะครับในการที่อยากจะพัฒนาศิลปินในอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยนะครับในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบที่เป็น global มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีครับ ก็เลยได้ทำโปรเจกต์ของรายการ The Survivor Thailand เนี่ยขึ้นมานะครับ เป็นแบบว่าเป็นรายการแรกในบริษัทของเราเลยนะครับ แล้วก็เราตั้งใจที่อยากจะทำให้รายการนี้ครับมีชื่อเสียงในระดับ global ต่อไปนะครับผม
อ่ะน้องๆเกณฑ์การตัดสินการคัดเลือกต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้เราก็จะมีการเปิดรับสมัครจากทั่วประเทศนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเรามีรับสมัครในออนไลน์แล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นการคัดในระดับภาคนะครับ ซึ่งก็จะไปทั้งไปทั้งขอนแก่นนะครับ ไปทั้งเชียงใหม่ หาดใหญ่ ราชบุรีนะครับ แล้วก็มาที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งเราก็ค่อนข้างกังวลใจนะครับ ที่เราอยากได้ช้างเผือกจริงๆนะครับ ที่เข้ามาร่วมในรายการนี้ ทีมงานเราเลยต้องทำงานกันหนักนิดนึงในการที่ต้องไปเฟ้นหาน้องๆจริงๆในแต่ละภาค ก็จะมาเข้าร่วมรายการนี้สำหรับเกณฑ์การตัดสินนั้นเนี่ยนะครับ หลักๆเลยก็คือขอให้น้องมีใจรักนะครับ ถ้าเรารักอะไรเราทำมันดีนะครับ แล้วก็มีใจรักแล้วกล้าที่จะก้าวเข้ามาหาประสบการณ์ใหม่ๆกับรายการ The Survivor Thailand ของเราสำหรับเรื่องของ skill การร้องการเต้นการแสดงต่างๆเนี่ยนะครับ เราเชื่อว่ามันพัฒนาได้นะครับ ก็อยากให้มีความกล้าและรักที่จะเป็นไอดอลจริงๆ แล้วก็มาเจอพวกเราในแต่ละภาคนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ยังมีออนไลน์นะครับ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยหรือว่าตารางการอัปเดตไปแต่ละภาคก็ไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเซอร์ไวเวอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ
ภาคแรกที่ไหนก่อนคะที่รับ
แรกเอ่อ
เปิดรับสมัครก่อน
ที่ขอนขอนแก่นก่อน
ใช่ครับ ภาค ภาคแรกเลยก็คือจะไปที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นแล้วก็ไปเชียงใหม่เนาะขอนแก่นเชียงใหม่
ครับแล้วก็หาดใหญ่
หาดใหญ่ ราชบุรี แล้วก็มาที่กรุงเทพนะครับซึ่งครับผม
คาด
เห็นบอกว่าเอ่อตอน
เออ
final ของกรุงเทพค่อนข้างจะจัดยิ่งใหญ่อลังการ
เออ ไม่ ไม่ใหญ่ดีกว่า ไม่
ไม่ใหญ่นะราราราชมังคลาป่ะไม่ใช่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ เออไม่อยากจะพูดว่าใหญ่หรือเปล่านะ
ไม่ใหญ่บานปลายไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่บานปลาย
บานปลายบานปลายตอนเจ็ด
ตอนปลายแล้วจริงๆจริงๆ
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
เอ่อก็มีเซอร์ไพรส์ครับจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าในรอบภาคเนี่ยคือตอนนี้ผมไปแต่ละภาคที่แรกเราก็คุยกับทีมว่าเราจะจำกัดไหมว่าภาคนี้เอากี่คนกี่คนกี่คนอย่างเงี้ยฮะคือตอนนี้เราก็บอกว่าเราไม่จำกัดดีกว่าเราไปดูคนที่มีแววจริงๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราไปห้าภาคแล้วเนี่ยแล้วจะมีรอบสุดท้ายที่กรุงเทพอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นรอบที่คัดจากทุกภาคมาแล้วมารวมที่กรุงเทพและจะออดิชั่นวันนั้นแล้วก็ตัดสินเลยว่ายี่สิบคนใครจะได้เข้าบ้านของเราทั้งหมดนะครับก็ก็
อ่า
ในทีมต่างจังหวัดก็จะเป็นต่างจังหวัดในทีมภาคต่างๆก็จะเป็นทีม scout เราไปแต่พอเข้ามาในรอบภาคกลางนะครับรอบหลังจากภาคกลางเสร็จแล้วเนาะก็เป็นรอบรวมก็จะเจอกรรมการจริงทั้งหมดละนะครับในการที่จะเฟ้นหาน้องๆเนี่ยเข้าไปยี่สิบคนในบ้านครับผม
ค่อนข้างจะหน้าใหม่ด้วยรายการแรกด้วยมีความกดดันหรือว่า ยังไงไหมคะเพราะว่าต้องมีคนคาดหวังแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะโกอินเตอร์ด้วย
อืม ค่ะ กดดันไหมพี่เบิร์ดกดดันไหม
ก็ จริงๆจริงๆอ่ะเอ่อถามว่ากดดันไหมแน่นอนมันมีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของรายการแรกที่เราทำแต่ในแรงกดดันตรงนั้นนะครับมันทำให้เรายิ่งยิ่งบอกแล้วว่าเฮ้ยเราต้องต้องทำให้ดีต้องทำให้ใหญ่ต้องทำให้ออกมาแบบ professional ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าทุกสื่อทุกคนแล้วก็รวมทั้งน้องๆเนี่ยเขาจับจ้องเราอยู่ยิ่งถ้าเรามีพลังที่แข็งแกร่งแสดง power ที่แข็งแกร่งออกไปตั้งแต่วันแถลงข่าวใช่ไหมครับเขาก็ยิ่งมีความมั่นใจที่จะเข้ามากับเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือก็คือเราก็ใช้ในเรื่องของแรงกดดันนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเฮ้ยงานเราต้องมีคุณภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่อุ่นครับคาดหวังแบบช้างเผือกที่เราจะได้มันต้องเฟ้นหาหนักขนาดไหนครับสำหรับ
ครับ
The Survivor Thailand เรา คุณสมบัติอะไรเราต้อง
ก็ ก็เราก็หาคนที่ดีที่สุดอะค่ะที่เหมาะสมกับรายการ แล้วก็ คนที่มีความสามารถและมั่นใจในตัวเอง
อืมนะครับ
หนักหนักใจไหมครับน้องๆปัจจุบันคือโอ้โหความสามารถแต่ละคน สุดยอดมากตอนนี้
อ๋อไม่ค่ะเรา เราคิดว่าเราอยากได้คนที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆเพื่อที่จะเข้าโปรเจกต์นี้กับเราแล้วเราจะพัฒนาเขาไปให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ใช่
เรื่องเรื่องการร้องครับ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับเราต้อง
หมายถึงว่าช้างเผือกที่เราอยากได้ใช่ไหม
เที่ยว ใช่ใช่ใช่ครับ
คือจริงๆคนไหนที่ใช่อะมันจะใช่นะคือจริงๆแล้วคนเก่งคนเด็กๆเด็กสมัยนี้เรียนเยอะมากเลยทั้งร้องทั้งเต้นเนอะแล้วก็บางทีเขาก็โมตัวเองได้บางทีเขาก็สามารถที่จะ present ตัวเองได้เยอะมากว่าแบบจะหันด้านไหนให้คนแต่ว่าความเป็นตัวจริงข้างในหรือความเป็นแบบคนที่ใช่ข้างในอะค่ะมันจะตกตาคนไม่ได้อะแล้วก็เขาเองเขาต้องมีความปรารถนาที่จะอยู่ตรงเนี้ยคือเด็กบางคนเก่งก็จริงแต่ว่าพอมาเจองานพอมาเจอสังคมพอมาเจอนักข่าวพอมาเจอการฝึกฝนหรือว่า process การทำงานเนี่ยเขาก็เขาก็จะท้อแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากอะไรให้มันแบบเป็นใน way ที่เขาต้องการแต่ แต่แต่ในรายการนี้คุยกับคุณแม็กว่าเขาต้องเห็นความจริงอะค่ะว่าวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายแล้วก็การที่จะเป็นศิลปินมันไม่ใช่อยู่ดีแบบแค่คุณมีความสามารถอย่างเดียวหรือว่าคุณหน้าตาดีแล้วคุณจะไปได้มันเหมือนกับว่าเขาต้องเป็นตัวจริงแล้วเขาต้องปรารถนาในสิ่งนี้จริงๆเขาต้องการอยู่ตรงนี้จริงๆก็คิดว่าถ้าคนที่มีสิ่งนั้นนะคะเราเห็นเขาแวบเดียวเราก็รู้ละว่าว่าว่าเขาคือคนไหน ค่ะ
นะครับ performance เรื่องการ
ครับผมคือในมุมของที่ว่าหาช้างเผือกเนี่ยในมุมของเราคือแน่นอนครับเราเป็นรายการฝึกศิลปินค้นหาเป็นหาศิลปินเราก็ต้องหาคนที่มีความพร้อมที่สุด
อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะ ภาพลักษณ์ลุคทัศนคติวิสัยทัศน์ต่างๆครับผมแต่ใดๆที่สุดแล้วอะครับเราเรียกว่าเราหาคนที่คนที่มีความเชื่อว่าตัวเองอะครับเป็นศิลปินได้จริงๆครับเราหาคนที่พร้อมขายจิตวิญญาณให้กับสังคมเพราะคนเหล่านั้นจะรู้อยู่แล้วครับว่าหน้าที่ของเขาต้องทำอะไร
อืม อืม
ใช่ครับผม
อย่างพี่แม็กดูเรื่องการเต้นมันต้องแบบว่าโหแข็งแกร่งหรือว่าทรงพลังอะไรขนาดไหนครับเออ
ต้องมีพื้นฐาน
คือจริงๆเต้นมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างมากครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านแบบ
ต้องมีพื้นฐานมาไหมครับ
movement presentation ทักษะ basic ครับผมแล้วก็ในเชิงเทคนิคต่างๆอีกมากมายหลากหลายครับคือถามว่ามีผมน่าจะมองคนที่มีพื้นฐานมาในระดับหนึ่งครับแต่ใดๆก็คือถามว่าไม่มีเลยเราตัดโอกาสเขาเลยไหมคงไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะเราเชื่อว่าทักษะเราฝึกด้วยกันได้ครับและผมเชื่อว่ารายการนี้จะมีเวลามากพอสำหรับน้องๆทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแต่เราสามารถต่อยอดในทุกๆมุมของน้องๆที่มาอยู่ในรายการเราได้ทั้งหมดครับ
พร้อมรับกระแสดราม่าไหมคะเพราะว่ายังไงต้องโดนแน่ๆ
ต้องโดนแน่นอนเพราะว่ามันมันไปซ้ำกับรายการที่เป็นหาอยู่อะไร
ก็
อืม
ผ่านมาแล้วอะไรไหม
ก็จริงๆแล้วก็คือถามว่าพร้อมแล้วกับดราม่าอะไรก็ ก็มาเถอะครับ
เออ ครับ
<laughs> มาเถอะครับก็ดราม่ามาเลยก็ เรารู้ว่าแบบชอบแบบไหนก็มาแบบนั้นเลยครับได้ได้หมดผมไม่ซีเรียสแต่คือคือเป้าผมมัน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 ข้ามสิ่งที่มันจะดราม่าตรงนี้ไปแล้วอะครับคือผมเป้าผมไปมองที่การที่เราจะแบบพัฒนาเด็กเหล่านี้กลุ่มนี้ให้เป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพแล้วเป็นก้าวเข้าไปสู่ในระดับอุตสาหกรรมเพลงที่เป็นเพลงระดับโลกระดับนานาชาติได้ยังไงแล้วอะครับนั่นคือในเรื่องของเนื้อหารายการเนี่ยผมเชื่อว่าในเมื่อที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงเรื่องของความจริงเพราะว่ารายการเนี่ยผมผมค่อนข้างเน้น
มันไกลไปหรือเปล่า อืม
ว่าแบบเราจะคุยทุกอย่างที่มันเป็นความจริงความจริงที่วงการบันเทิงเราเจอจริงๆวงการที่แบบว่าการจะเป็นศิลปินจริงๆเราจะไม่มาพูดแบบว่าดีนะลูกอ่ะได้นะลูกมันไม่ใช่เราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาให้เห็นจริงๆว่าจริงๆแล้วการที่จะคนหนึ่งจะเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฉะนั้นคือมันมีอยู่แล้วครับดราม่าที่แบบว่าฉันชอบคนนี้ทำไมครูต้องไปด่าน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะอะไรไม่เป็นไรลูกก็ดราม่าไม่ได้เลยแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ย เป้าหมายของเราทั้งหมดนะครับเรามุ่งไปแค่เราจะพัฒนายังไงให้คนกลุ่มที่มาอยู่กับเราเนี่ยครับ เขาเสียเวลาอยู่กับเรานะฮะและเราจะทำยังไงให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการไปได้มากที่สุดเพื่อจะตอบโจทย์เขาให้เป็นศิลปินที่มีจิตวิญญาณจริงๆมีศิลปินที่เป็นคนที่แบบขึ้นลุกขึ้นมาทำงานอาร์ตเพื่อโลกใบนี้จริงๆนะฮะอันนี้คือสำคัญมากๆนะครับผม
ได้ข่าวว่ามีผู้ใหญ่ยกยกหูหา
ยกหูโต๊ะมาแล้วใช่ไหม เคลียร์ขอเคลียร์หน่อยสิเอ๊ะทำไม
เคลียร์ว่าเอ๊ยยังไง
เออยังไง
อะไร
เอ๊ะมันซ้ำกันหรือเปล่า
ก็
เหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนเกินไปหรือเปล่า
คือคือเออคือจริงๆแล้วมีผู้ใหญ่ยกหูมาคนสองคนฮะในเบื้องต้นที่แบบว่าเออรายการมันเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมแบบไม่มาคุยกับพี่ก่อนอย่างนั้นอย่างง้นอย่างเงี้ยเยอะไปหมดนะครับแต่ว่าคือ
ลายเส้น
ที่ที่ไม่ได้แบบเข้าไปหาผู้ใหญ่เลยไม่ได้แบบว่าเข้าไปเอ่อคุยกับผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เป็นว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพนะครับแต่คือผมมองแค่ว่า เราตัวเล็กอ่ะเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กๆเราเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทใหม่ที่เราเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
แต่ฝันเราไม่เล็กนะคะ
เออ เออนะฮะเออบริษัทเล็กๆของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเราก็ไม่อยากไปรบกวนท่านเหล่านั้นนะครับที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเอาเราไปเป็นประเด็นต่างๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดมาว่าอ่ะฉันจะทำรายการนี้มาแข่งกับรายการนี้ฉันจะทำอันนี้มาแข่งกับรายการนี้มันไม่ได้เป็นมันไม่ใช่เป็นแบบว่า mindset แรกที่ผมคิดผมคิดแค่ว่าแบบว่าเฮ้ยมาเรามาทำกันดีกว่าทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าเราจะทำยังไงที่จะให้เด็กเหล่านี้เราเรามองเป้าของเราอะครับเรามองที่ตัวศิลปินที่เราจะปั้นเขาอะครับให้เป็นแบบศิลปินที่มีชื่อเสียงมากกว่าเลยเลยเลยเราอาจจะต้องขอโทษด้วยนะครับเราอาจจะมองข้ามในเรื่องตรงนี้ไปก็เลยเราไปโฟกัสในเรื่องของแบบการที่จะหาเด็กเพราะว่าทุกวันนี้ครับสิ่งที่แบบว่าเราทีมงานเราเหนื่อยกันมากๆเลยก็คือ เราซีเรียสมากๆกับการที่เราต้องไปหาเด็กมีทีม scout ที่ต้องไปทักคนในออนไลน์ไปทีม scout ต้องไปหาเด็กตามโรงเรียนต่างๆคือเยอะไปหมดนะครับตอนนี้เราโฟกัสแค่เรื่องที่แบบว่าเด็กจริงๆเลยอะฮะดังนั้นคือก็เลยก็เลยต้องก็เลย ไม่ได้แบบเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนะครับแต่ก็อยากจะบอกครับว่ารายการมันก็ ไม่ได้เหมือนดีกว่าไม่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 ได้เหมือนแบบแต่ละรายการ Survivor ที่ผ่านมาแต่ก็เป็น Survivor ในรูปแบบของเราซึ่งซึ่งจริงๆก็กลัวนะว่าคนที่ดูรายการ Survivor มาตลอดแล้วมาดูรายการเราที่ว่า The Survival Thailand เนี่ยแล้วมันไม่เหมือนกับรายการ Survivor ที่เขาดูมาเนี่ยเขาจะโอเคหรือเปล่าด้วยซ้ำนะฮะงั้นเนี่ยก็คือแต่ก็ ถ้าเราไม่ทำอะไรใหม่ ก็จะไม่มีอะไรแปลกใหม่ในวงการของเรางั้นเราก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆแล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ของพวกเราเองครับที่อยากจะให้คนได้ไปดูแล้วก็สุดท้ายแล้วชอบไม่ชอบอยู่ที่ผู้ชมตัดสินดีกว่าครับผมดังนั้นคือทีมเรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดในรูปแบบของเราที่อยากจะนำเสนอกับผู้ชมทุกท่านครับ
อันอันนี้อาจจะแบบเซอร์ไพรส์หาช้างเผือกแล้วเซอร์ไพรส์อื่นจะมีดึงศิลปินอย่าง พี่แบมหรือพี่อันนี้มาร่วมไหมครับเพราะว่าเห็นมีข่าวแว่มาจะมีตรงนี้ด้วย
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนใช่ปะ
ต้องต้องอุบไว้ก่อนต้องอยู่ใน
อุบไว้ก่อนใช่ปะ
รอติดตามมาในอนาคตอีกที
อนาคต อันนี้เราติดตามใน
ใช่ใช่
ดีกว่า
อนาคตครับว่า
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือจริงๆแล้วเราก็ คือ จริงๆแล้วผมก็อยากจะร่วมงานกับศิลปินระดับ global เยอะมากนะครับอยากอยากเอาจริงๆก็ถามว่าอยากร่วมงานกับใครบ้างอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบมแบมมาร์คต้วนหรือว่าน้องๆ เอ็น ซี ที หรือว่าใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะเราอยากร่วมงานด้วยหมดนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็คือบอกว่าตอนนี้วัตถุดิบเราพอที่เราจะไปร่วมกับเขาหรือยังอันนี้อันนี้น่าสนใจกว่านั้นคือวันนี้ อนาคตถ้าสมมุติว่าเราไปถึงจุดนั้นจริงๆที่มันสามารถเข้ามาร่วมงานกันได้แล้วก็เราคิดว่าคุณภาพของเราถึงจริงๆผมว่ามันมีโอกาสครับที่ศิลปินระดับ global จะมาร่วมงานกับเราในอนาคตนะครับ
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยครับสุดท้ายกับ The Survival Thailand ครับ
อ่ะเริ่มจากพี่เบิร์ดก่อนเลยครับฝาก
อ่านะครับก็ขอฝากผลงานของเรานะครับ The Survivor Thailand นะครับผมก็คือจะเป็นอย่างที่ที่คนรู้กันครับก็จะเป็นเอ่อรายการแรกของเราแล้วก็แต่คิดว่าเราจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้อ่าเหมือนเราตั้งเป้าไว้ไว้อ่าเท่านี้อะไรเงี้ยแต่ในเรื่องของการทำงานตอนนี้เหมือนเราแบบมันข้าม step ไปไปไกลเลยอย่างอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้ทุกอย่างจะบานปลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเรื่องของอ่า quality ใช่ไหมครับเรื่องของอ่าได้ในเรื่องของ
อ่า
professional นะครับที่มาร่วมงานก็คือเกินความคาดหมายของเราในในในทุกๆอย่างตอนนี้ครับเราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะมันมันถอยไม่ได้ละใช่ไหมครับมันถอยไม่ได้ละเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็เราก็พยายามสัญญาว่าเราจะทำรายการให้แบบว่าค่อนข้างดีแล้วก็มีคุณภาพที่สุดแล้วก็ให้ให้เป็นการตอบรับที่ที่ดีนะครับผมนะครับยังไงก็ขอฝากรายการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
The Survivor Thailand ด้วยนะครับ
สำหรับสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลข่าวสารสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
สำหรับข้อมูลต่างๆนั้นนะครับ สามารถติดตามได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเซอร์ไวเวอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ก็จะแจ้งทุกอย่างผ่านเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับมาครับครับ
ครับ